เอากระดาษ มาให้แต้มสีเลน ให้ให้ใครแต้มแหละคนที่มากักตัวกับแต้ม เช่นอาจจะมีเด็กหน่อยหรือไม่เด็กหน่อยก็ได้เขา สิบสี่วันเนี่ยหม้อตายแหละ เนาะอยู่แต่กับโทรศัพท์นอนเรียบๆหาแนวทำ
เมื่อกี้ครับไปสองรายครับอาจารย์
อืมดีดีแล้วดีแล้ว ตุ้ยได้เลยนี่ตัวอย่างเด้อนี่เด้อนี่ตัวอย่าง
ค่ะ
ตัวอย่างนี่มันมีภาพอยู่สองอัน
อาจารย์ต้องมาอีกชุดหนึ่งเลยค่ะนี่คนหนึ่ง สีคนหนึ่ง
เออ เนาะได้ได้ได้นี่เห็นไหม แต้มสีตาม คือไม่คือไม่เป็นไรขอให้มันเพลิดเพลินเจริญใจ อ่ะถือ
เรียกเราส่งกันบ้านกับผู้ใหญ่นะคะเนาะ
ได้ได้ได้จะถ่ายรูปส่งให้ก็ได้ นี่ ป่าจริงๆเฮ้ย
อ๋อ
โอ้
คงพูดไหมครับเนี่ยไม่ใช่ คนละเขากัน
ใช่วัดที่เคยมา หล่อพระ นี่ ที่ พระหล่อพระ มีระยะ
หนึ่งสองสาม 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 หนึ่ง
หนึ่งสอง เรียบร้อยค่ะ
อ่า
อืม
เขาเขาอุตส่าห์ ส่งสีมาให้อันนี้บริษัทสีส่วนตัวนะ จะเอาเกือบเด้อ
อ๋อไม่เอาเกิบ
เกือบบ่งามเนาะอย่างเด้ออันนี้ก็จะมีแบบให้กับแต้มสีตามเขานี่ทำเล่น
แล้วต้องส่งไหมคะ
ไม่ต้อง แต่ถ้าจะถ่ายรูปส่งก็นี่นี่นี่มี
ส่งคุณครู
ลายไอ้ครูไก่อยู่นี่นี่เออส่งให้ดูเรื่องว่าใครวาดคนคนกักตัวก็ได้คน นี่นี่นี่จะมีเด็กๆหน่อยยิ่งยิ่งชอบอันนี้มีสี
เด็กน้อยอยู่วัด เด็กน้อยอยู่วัด
เนี่ยนี่มีสีสีนี่ตุ้ยเลยนี่
เด็กน้อยอยู่วัดหลายค่ะ
นะอ่าอ่าอ่ามา
วิธีคาคิวเขียนคิวก็เหรียญทันตัว เออเขียนคิวก็เล่นเอง
อ่าแล้วแต่
ลุงเล็ก